ก่อนอื่นหั่นมะระให้เป็นท่อนๆก่อนครับ ฟักไปเลยเอาช้อนฟักเลยครับเนี่ย น้ำช้อน เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำเย็นประมาณสัก15 นาทีครับผมไปแช่น้ำเลยครับ เพื่อไม่ให้ดำแล้วก่อนที่เราจะแช่น้ำนะครับเดี๋ยวเราใส่เกลือประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับผม ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ เพื่อทำการแช่มะระครับผม เราแช่มะระทิ้งไว้ประมาณสัก 5-15 นาทีครับผม แล้วก็คนให้เข้ากัน ก็นำมะระลงมาแช่เลยครับเดี๋ยวเราแช่ทิ้งประมาณ15 นาทีครับเดี๋ยวเราไปทำเครื่องยัดไส้มะระกันครับ วันนี้เรามาดูวัตถุดิบมะระยัดไส้กันครับผมว่ามีอะไรบ้างนะ คือมีกระเทียม พริกไทยแล้วก็รากผักชีครับผมที่ขาดไม่ได้คือหมูบดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผม คือวุ้นเส้นครับผมที่ขาดไม่ได้เลยมีวุ้นเส้นด้วย เดี๋ยวเรามา ทำการหมักก่อนอื่นนะครับเราทำการเอากระเทียมลงไปก่อนครับผมกับรากผักชีครับใส่ไปเลย แล้วก็รากผักชีใส่ลงไปครับเราก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับผม ตำให้ละเอียดเลยครับผมพอตำละเอียดแล้วก็ พอรู้ว่าเราตำละเอียดแล้วก็ใส่หมูสับลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยครับผม มา1ช้อนโต๊ะใส่ไปเลย ใส่น้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะครับผมปรุงรสชาติให้มันอร่อยยิ่งขึ้นครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ใส่ซีอิ๊วขาวประมาณ1ช้อนโต๊ะลงไปในวุ้นเส้นเลยครับเดี๋ยวเราทำการหมักกับหมูครับผม ใส่ซอสหอยประมาณ1ช้อนโต๊ะครับผม เราตัดหวานด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนชาครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ก่อนที่เราคลุกเคล้านะครับเราล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับผมแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย คลุกเคล้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราทำการยัดไส้มะระกันได้เลยครับผม ที่เราแช่ไว้ประมาณ15 นาทีขึ้นมา เรามาทำการยัดไส้กันเลยดีกว่า ส่วนมะระที่เหลือประมาณสัก3ชิ้นครับผมเดี๋ยวเราหั่นเป็นแว่นๆใส่เครื่องไปครับผม ขั้นตอนที่สำคัญแล้วครับผมเราไม่ต้องต้มน้ำนะ เราเอามะระใส่เตรียมหม้อที่ใส่น้ำไว้นะครับเรามะระใส่ก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยมะระที่เรายัดไส้ไว้ครับผมใส่ไปก่อนเลยครับผม อันที่ขาดไม่ได้คือเห็ดหอมที่เราซอยไว้ครับเราใส่ไปก่อนเลยครับผม เราต้องปรุงได้รสชาติที่เราต้องการก่อนครับผม เราใส่รสดีประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลย เราใส่เกลือไปเล็กน้อยครับผมใส่ไปก่อน ใส่ซีอิ๊วประมาณสัก1ช้อนครับผม1ช้อนโต๊ะครับ และที่ขาดไม่ได้คือน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ครับ ประมาณสักหนึ่งก้อนนะครับไม่ต้องใหญ่เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆปรุงตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมเค็มหวานปรุงให้เรียบร้อยก่อนรสชาติที่เราต้องการครับผม เรายังไม่ปิดแก๊สครับผมและส่วนที่เหลือนะครับผม เช่นวุ้นเส้น ผักชีนะครับผมมาใส่ตอนที่มะระเริ่มสุกแล้วนะครับผมเปิดไฟแก๊สแล้วก็ เราใช้เป็นไฟกลางนะครับผม เดี๋ยวเราทำการปิดฝาและทิ้งไว้ประมาณสัก1ชั่วโมงครับห้ามเปิดเป็นเด็ดขาดครับผม เราทำการปิดฝาเลยครับ ได้ครบกำหนดเวลา1ชั่วโมงแล้วครับผมเราทำการเปิดฝาได้ครับผม เป็นไงครับ สารก็เริ่มดูน่ากินแล้วไหมครับผม เราทำใส่เครื่องที่เราเหลือครับผมเช่นวุ้นเส้นพวกอะไรครับเนี่ย ใส่ไปเลยครับวุ้นเส้นกับผักครับใส่ลงไปเลย เราใส่วุ้นเส้นที่เราเหลือลงไปครับผม แล้วก็ใส่หมูลงไปครับที่เราหมักแล้วไม่เหลือครับผมใส่ลงไปเลย มาลองชิมกันก่อนนะ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงเอาตามที่ต้องการเลยครับขาวประมาณสัก1ช้อนโต๊ะลงไปครับผม ตอนนี้มะระอะไรสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราทิ้งไว้ประมาณ20 นาทีสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ใส่ผักชีลงไปเป็นอันเสร็จสิ้นครับผม ใส่ผักชีลงไปเลย เป็นไงบ้างครับน่ารับทานครับผมรับง่ายๆครับผม เวลาเราหั่นมะระครับผมให้เราเอาไปแช่น้ำเกลือแล้วทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีเพื่อลดความขมของมัน เราอย่าไปคนมะระครับผมเราทิ้งเอาไว้เลยเราห้ามคนครับมะระยัดไส้ครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตั้มบ้านๆด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม